ก็ปรากฏว่านอกจากจะมีใบปลิวบนพื้นดินแล้วนะครับ บนท้องฟ้านั้น ก็มีสิ่งที่พี่น้องเห็นนะครับพี่น้องอาจจะมองไม่ชัดนะครับจากมุมนี้แต่ว่าข้อความนั้นเขียนว่า ชัดนะครับ Thailand needs a king uh, needs no king นะครับ Democracy now นะครับประเทศไทย ไม่จำเป็นต้องมีกษัตริย์อีกแล้วนะครับ จงให้ประชาธิปไตยเราเดี๋ยวนี้นะครับ แล้วก็ภาพนี้นะครับได้เกิดขึ้น นะครับบนท้องฟ้าของมหานครซานฟรานซิสโกนะครับ นะครับโดยที่พี่น้องถ้าซูมลงมานะครับ ด้านล่างนะครับพี่น้องจะเห็นสะพาน Golden Gate Bridge นะครับ นะครับ ก็เป็นปรากฏการณ์บันทึกไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ สิบเก้านะครับเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ครับที่รัฐที่สวยงามนะครับของ มหานครแห่งนี้นะครับอากาศเย็นสบายนะครับพร้อมกับ สัญลักษณ์วันนี้มีบัตรไลท์ขึ้นไปด้วยนะครับอันนี้โฆษณาให้นะครับบัตรไลท์ครับ <laughs> แล้วก็นี่ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเอาแบบคร่าวๆนะครับหนุ่มหล่อนะครับร่วมงานกัน มาบันทึกภาพตรงนี้นะครับแล้วก็มี